เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้คือเกม Free Fire Max นะครับ นี่ Free Fire Max เนี่ยนี่อย่างตึงอ่ะ นี่แล้วดูดิ สามารถเลือก skin ปืนได้ด้วยนะด้านหลังนะ นี่เดี๋ยวผมจะมาเปิดคลังของผมนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอดีผมมีอะไรบ้างนะครับ ไอดีผมโคตรกะบอกไว้ ตัวแรกแม็กซิม นี่ปลดล็อกสี่ช่อง เอ้ยปลดล็อกสี่ช่องเรียบร้อย แล้วดูดิ โปรไฟล์ใหม่อ่ะ ผมไม่ชอบเลยแม็กซิมโปรไฟล์ใหม่นะอันเก่าดีกว่านะ ดูพอใส่อันไอหมวกปกตินะมันจะมีหมวกด้วยนะเนี่ยทรงผมกะเนี่ย มันจะมีหมวก มาเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็คือเจ้าเคลลี่นะครับ นี่ ดูปลุกพลังร่างสองเรียบร้อย แต่ร่างสองไม่ค่อยใช้นะ นี่ ผมชอบใช้ชุดนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรา ตัวที่สามคือแอนดรูนะ ยังไม่ปลดล็อก ตัวที่สี่ทีวา โมโก มิเกล พาโลมากรา โอลิเวีย นิกิตา ก็มูล่า แล้วก็ไพรมิส <laughs> มันเปลี่ยนชื่อตอนไหนวะ เฮ้ย ตอนแรกมันเป็นเอวาไม่ใช่เหรอกับอาดัมอ่ะ เออ มาเดี๋ยวเราจะไปดูแต่งตัวกันนะครับ แต่งตัวก็มีไม่ค่อยเยอะ จะมีหมวกของเซตอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็เซตนี้นะครับ ก็ไอเซตอันนี้ผมไม่ได้แลกรองเท้านะ เพราะรองเท้ามันแบบ มันดูแปลกๆอ่ะมันรองเท้าโคตรกาก เดี๋ยวขอดาวน์โหลด นี่ อันนี้คือทรงผม แต่ผมไม่ใช้นะ อันนี้คือหมวก F งบประหยัด ย้ำนะครับว่าเป็นหมวก F นะครับ หมวก F ซีซั่น2นะครับ เดี๋ยวรอก่อน นี่นะครับ หมวก F ซีซั่น2นะครับ หมวก F งบประหยัด <laughs> ผมชอบใช้อันนี้นะครับ มาแล้วก็อันนี้จะมีหน้ากากผมชอบใช้หน้ากากอ้าวแล้วกล่องได้มาตอนไหนวะ ไม่รู้แหละ นี่ชอบใช้หน้ากาก ลายเพนหน้าก็มีประมาณนี้เลย แต่นี้ผมไม่ใส่ให้ดูนะครับ เพราะมันขี้เหร่ <laughs> นี่เสื้อ อันนี้ เฮ้ยดูดิกางเกงอันเนี้ย กางเกงของไอ้ Free Fire Max อ่ะ มันเท่มากเลยนะทุกคนเนี่ย กางเกงบอทขอเสื้ออันนี้ซ่อนกระเป๋าได้นะ ก็มีไม่ค่อยเยอะ ดูนี่ผมใส่กางเกงบอทเนี่ย โคตรเท่เลย ก็จะมีอันนี้ เดี๋ยวนี้ผมขอดาวน์โหลดก่อน อัปเดตใหม่นี่แบบต้องมีพื้นที่โทรศัพท์เยอะๆเลยอะทุกคน คืออัปเดตทีนี่แบบต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> นี่นะ กางเกงนี้ผมก็ชอบใช้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใส่กับเสื้อนี้นะครับ นะ ก็รองเท้าก็มีไม่ค่อยเยอะ ก็ชุดเซ็ตก็มีของตัวผู้หญิง เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี่กัน ผมอยากได้หิน AK อ่ะ AK สองอัน มาเดี๋ยวเราไปดูคู่หูกันนะครับ เออ มีนกนะ นี่นก เอาแล้วด้านหลังนี้เขาก็เปลี่ยนด้วยนะ ผมเพิ่งเห็นด้วย ก็นี่คือแมวนะ ตั้งชื่อตัวเอง ก็มีมงกุฎอยู่ด้านหลังที่ผมเคยสอนทุกคนตั้งไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะตั้งว่าอะไร แต่ผมจะตั้งว่าลูกน้องนะครับ แต่ยังไม่ตั้งก่อนนะ เอ้า แล้ว skin นี้ งงนะ มาเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันกัน คอลเลกชัน คอลเลกชัน มีอยู่สองท่าเต้นนะ คือไอ้ท่าเนี้ย ที่เข้าเกมปุ๊บได้รับฟรีเลยอ่ะ แบบโคตรงงอ่ะ แบบใครมันแอบเข้าไอดีแล้วมาเล่นให้วะ งงนะ ก็ท่านี้นะครับ แอนิเมชันไม่มี สกายวิงไม่มี โคตรกากไอดีเนี้ย ดูกีตาร์ก็มีอันนี้ ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยมี นี่กล่องดวงใจนี่ เห็นไหม ใครสมัคร Free Fire Max นี่ได้นี้ฟรีเลยนะทุกคนเนี่ย ก็อันนี้ผมไม่ค่อยใช้นะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่สองอันนะ ยานพาหนะ มีรถสปอร์ตคันเดียว แอร์บอร์ด โอ้ แอร์บอร์ดโคตรกาก มีอยู่สองอันนะ ร่มชูชีพก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นของ CP อันนี้ของ Street Fighter อันนี้ก็กากๆ ก็นี้ เดี๋ยวเราไปดูของร้านค้าก่อน อันนี้มันเป็นกิจกรรมนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันอยู่ในคำว่าร้านค้า แล้วก็นี่จัดอันดับ ผมชอบใช้อันนี้นะ ทุกคนเคยเห็นไหม เวลาผมทำคลิปอะ ผมใช้อันนี้ตลอด กิจกรรมก็มีอันนี้นะ อื่นๆ โอ้โห อันเดียวโคตรเทพ ก็รูปก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ผมไม่ค่อยใช้